แจ้งข่าวครับแจ้งข่าว
ไอ้สุดใช่ลง
ชาวศิลปินภูไทยครับแฟนคลับแฟนเพลง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพลง สวัสดีครับสวัสดีครับ ทั้งสองนะครับเอาลงมาอีกได้ไหมพี่ยิว
สุดซ้ำ
เหรอเออเอาโอเคสุดก็สุดนะครับพี่น้อง อ่ะทักทายครับพี่น้องว่าโน้หัวมวล นะครับเมื่อคืนนี่เข้าเหรียญยูวิเชียนคนล้านแปดค่าเข็ดเก็บเงินได้อยู่ดอกสองล้านเนาะได้ปะ อุ้ยอุ้ยพี่ยิว ใบสัญญาออก ครับเข็ดเก็บเงินได้อยู่สองล้านเมื่อคืนนี่คนหลายแห้ง หลายหลาย งานฟรี ครับ แล้วขันแมนอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ขันแมนเก็บบัตรเคลื่อนสมัยตะกอนนี่ โอ้ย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 บ่มีหม่องไว้ เงิน ครับแต่ว่าขันจ้างเพิ่นก็สิเบาบางแน่จักหน่อยเนาะ ครับ กา มื้อนี้ครับเดินทางจากวิเชียรบุรีมาด่านขุนทด ครับ ด่านขุนทด มาแสดงที่ด่านขุนทดครับ เมื่ออื่นนะครับ ที่เขาประกาศไปนะครับเมื่อวานนี้แล้วเมื่อคืนนี้ประกาศไว้ว่าแคนเซิลยกเลิก นะครับกับงานวันที่ยี่สิบเก้าอยู่ที่อำเภอวังสามหมอ งานหยังเป็นงานใหญ่ได้ยินลูกข่าวว่าเป็นงานใหญ่ใกล้บ้านใกล้กันห่างกันยี่สิบห้ากิโลจากขมวงไปหาอำเภอวังสามหมอเป็นงานวัดนะครับวัดบุรพา นะครับพี่น้อง สิบเก้ามีนาเหรียญใสโอ้ยก็ผมบ่ได้เบิ่งคิวงาน ครับเบิ่งเบิ่งในเพจเด้อพี่น้องเด้อครับก็คือ เอ่อเพิ่นได้สัญญาไว้นะครับวันที่ยี่สิบเก้า นะครับ อ่าเจ้าภาพเพิ่นมีสัญญาไว้ปุ๊บแล้วก็ตกลงตามที่ ถามมาจ้างพ่อวี ไปปิดวิกหรือว่าไป งานแสดง
ผู้จัดแต่ว่าอะไร
เออผู้จัดมันบ่
แม่นเออนั่นของผู้จัด
ผู้จ้างโอ้ผู้จัดงานเนาะ
งานแม่น ผู้จัด
ครับผู้จัดเพิ่นก็มาเฮ็ดสัญญา นะครับว่าตามระบุพ่อวีกับบ่คุยเพราะว่าพ่อวีโยนให้ผู้จัดการยิว นะครับผู้จัดการยิวเพิ่นก็คุยกันตกลงกันผู้จัดการยิวเนี่ยเคยแบกภาระอยู่จุดนี้ เคยแบกภาระอยู่จุดที่ว่ามีหยังผมต้องโยนให้อ่าผู้จัดการยิวนะครับ หรือว่าด้านต่างๆคนคนนี้จะตามพ่อไปอยู่ตลอดแล้วก็กับแอดมินอานะครับผู้จัดการร่อง <laughs> สองพนอ นะครับพี่ยิวก็เลยเป็นคนคุยนะครับ พี่ยิวคนคุยคุยแล้วก็เฮ็ดสัญญากัน แบบใดพี่ยิว
คือรายละเอียดคือ
เออเอามาแถลงมานั่งใกล้ๆพ่อพ่อว่าบ่เปลี่ยนพ่ออธิบายบ่เปลี่ยนในแฟนเพลงเพิ่นเข้าใจตามนี้เนื่องด้วยเป็นอย่างคือได้มีสัญญาไหม อ่ะมานั่ง
คือ
มานั่งนี่ปล่อยหนามากใกล้ๆพ่อ เออเอาพ่อบักละ
สัญสัญสัญญาเหลี่ยมเก่า
ปล่อยหนาถือกล้อง
สัญสัญสัญญาตัวเดิมนะครับที่ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรก ตั้งแต่งานงานแรกที่ที่เพิ่นมาเซ็นสัญญากับเราคืองานวันที่ยี่สิบเก้ามกราเพิ่นก็เป็นผู้จัดครับ บัดนี้เพิ่นก็มามาเฮ็ดสัญญาถ้ามาทำสัญญาถ้าเป็นงานจัดปิดวิก ของวงศิลปินภูไท
ครับ
หลักๆเข้ากับสิขอขอเงินส่วนทั้งหมดในค่าจ้างที่ตกลงกันไว้ในสัญญา
ก่อนวันแสดง
ก่อนวันงานหนึ่งวันบัดนี้ครับก่อนวันงานหนึ่งวันเป็นหยังมื้อวานนี้จึงค่อยได้ประกาศว่ายกเลิกไป
ซึ่งเฮากะเฮาบ่ทันได้ประกาศเพราะว่ามันยังไม่หมดเขตเพราะว่า
ครับ แม่นครับ
อ่าวันที่ยี่สิบแปด หกโมงเย็นถึงจะหมดเขต
แม่นครับ
อ่าการการจ่ายเงิน
แม่นก็คือเพิ่นเพิ่นก็มาประกาศว่าอ่าได้ยกเลิกแล้วนะงานนี้ที่ที่ที่เพิ่นจัดจังซี่ไหมครับ
ครับ
บัดบัดนี้ก็เลยว่าอ่าพอเพิ่นประกาศแล้วเราก็ต้องประกาศเพราะว่า
ครับ
เราเราเรารู้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำช่วงช่วงหัวค่ำของของเมื่อวาน
อ่า อ่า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 
ของเมื่อวานนี้แล้ว
อ่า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 
บัดนี้เพิ่นมาประกาศช่วงประมาณทุ่มทุ่มกว่าๆครับว่ายกเลิก
อ่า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 
ครับเฮาเฮาก็จังค่อยได้โพสต์ออกไปในในในผ่านเพจศิลปินผู้ไทย
อ่า อันเฮาก็บ่รู้จักว่าเพิ่นเพิ่นโพสต์ดอกเพิ่นบ่ได้โพสต์ยกเลิกดอกบัดนี้พอดีผู้จัดการโจ้เพิ่นทักมาบอกพ่อว่าอันเขาเจ้าประกาศยกเลิกได้พอท่านว่ายกเลิกแล้วเอาบ่คันเพิ่นประกาศยกเลิกแล้วเฮาก็สิประกาศบ่ได้บ่ประกาศซะไปหนังย่านแฟนเพลงเพิ่นว่าให้พ่อก็เลยวาจั่งซี่
ครับ ครับ
ผู้จัดการโจ้ก็โทรหาพ่อเมื่อคืนนี่เพิ่นประกาศแล้วพ่อผมแคปไปอยู่ว่าเพิ่นเพิ่นยกเลิกแล้ว
ครับ
การเลยคุยกับอันอันผู้จัดการยิวผู้จัดการยิวก็เลยว่าอุ้ยแต่สั้นเขาก็ประกาศในแฟนเพลงเพิ่นต้องหูจัก ผู้จัดการยิวก็เลยโพสต์บ่
แม่นครับแม่น
อืม
บัดนี้เป็นหยังจังค่อยได้เฮ็ดสัญญาอันที่สองขึ้นบัดนี้พี่น้อง
อ่า
ย้อนว่างานงานเนาะก็เป็นงานใหญ่
มันเป็นงานอันบุญคูณล้านบุญกุ้มเข่าเป็นปราสาทเลยพะนะ
ครับ
รู้เรื่องตอนตอนประมาณสามโมงเช้าพระอาจารย์โทรมาบ่ได้แล้วพอออกวีรพงษ์จำขอได้บ่ อาขอเป็นเจ้าอาวาสเด้ออยู่วัดบุรพาคือวัดนี่เขาเคยไปทำการแสดงแล้วทำห่วมกันกับทุกกี้ก็ไปเพิ่นจ้างขาดก็เป็นบุญนี่ล่ะเขาก็ไปไปแสดงวัดนี่มาอ่าสองข้างแล้ววัดบุรพาเพิ่นจ้างแบบนี้ล่ะจ้างเป็นบุญนี่ล่ะมานี่มันเป็นบุญกุ้มเข่าเด้พ่อวี่ปราสาทเขาเจ้ามาเบิ่งแน่เจ้าไปเขาไปเบิ่งในเพจข่อยแน่งานข่อยพังเด้อตอนนี้อันที่แรกเขาเจ้าก็ว่ามีหมอลำมาไปมากกับบ่มีตายงานข่อยนี่เดี๋ยวนี้มาซ้ำบ่น้ำเจ้ามาประกาศยกเลิกมันเป็นจังไหนเว้าสู่ข่อยฟังกันน่ะเสด็จบัดที่นี่
ครับ ครับ
ก็เลยเล่าเรื่องสู่อันพระอาจารย์เจ้าวาดฟังเมกับนั่นเมผู้ใหญ่บ้านโทรต่ำมา
ครับ
เอามารับสายกันอุ้ยข่อยบ่ได้ป๋าบ่ได้ถิมก็เลยวางสิเลยเราเหตุการณ์สู่ฟังเบื้องต้นว่าพอวีเนี่ยโดนหลอกโดนต้มมาเจ็บช้ำบอบช้ำแล้วบอบช้ำแล้วบอบช้ำอีกจนได้ขึ้นโล่งขึ้นศาลบางเจ้า
ครับ
ขึ้นโล่งขึ้นศาลนะทีนี้เขามีสัญญาเขากัสนะ
ครับ
ชนะในจุดนี้คืออันเขาก็ยอมเสียเงินเนี่ยแต่ว่าเขาไม่มีเราจะไปเอาอะไรกับเขาเขาส่งเดือนละห้าพันนะบางเดือนเขาก็ไม่ให้เราแล้วได้อะไรที่เนี่ย
ครับ
ไม่ได้อะไรเลย เออ
นี่แหละครับปัญปัญหามัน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 ก็ถือโดนมาโดนมาเยอะแล้วก็เลยว่า
ใช่
ทำไมว่าเราต้องระบุในสัญญาว่าเราต้องได้เงินทั้งหมดก่อนวันงานหนึ่งวัน
ก่อนที่เดินทางไปก่อนจะเสียค่าน้ำมัน
แม่นแม่น แม่นก่อนที่เสียค่าน้ำมันจังซี่ไหมครับ
อ่า ประมาณนี้
บัดนี้ก็คือสิทธิ์ของเพิ่นที่แท้มันฮอดมื้อนี้แหละครับคันคันเพิ่นคันเพิ่นหามาได้เฮาก็สิไป
เมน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  คันคันเพิ่นบ่โพสปุ๊บเอาก็รอมื้อนี้จนฮอดหกโมง
แม่นครับ
อ่าแต่ว่าเพิ่นว่าประกาศยกเลิกแล้วเฮาก็เลยได้ประกาศยกเลิกนำกัน
แม่นครับ
ครับ
บัดนี้ทั้งทั้งวัดก็เลยอยู่อยู่บ่ได้เนาะ
อยู่บ่ได้ออกฮอดมันเบิดบ้านเบิดเมืองว่าซั่นว่าไทยตลาดสามหมอสิเพิ่งแล้วพ่อพี่ว่าท่านพระอาจารย์ว่าเจ้าวาดว่าเป็นอีหยังครับเขาหน่อยเขาโว้ยแล้วก็ถามเบิ่งเจ้าหมีมันบ่ได้เด้งานข่อยเสียหายดิเอาจังซี่ข่อยตัดปัญหาออกไปเบิดทุกอันทุกแนวเจ้ามาให้ข่อยเจ้าสิเอาเท่าไหร่เจ้ารับเท่าไหร่เจ้าเว้ามา มาเฮ็ดสัญญาเฮ็ดสัญญาตอนนี้นะครับผมเลยว่าผมอยู่ด่านขุนทดมาจากเพชรบูรณ์นะไม่สามารถที่จะไปได้ทำออนไลน์ก็ได้พระอาจารย์เลยคุยกับแม่กับนั่นมาทำออนไลน์ก็ได้ทำสัญญาทุกวันนี้ทำออนไลน์กันหมดเกือบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมอลำทุกวันนี้ทำออนไลน์ทำสัญญาออนไลน์ก็เลยบอกสู่บันฟังเพิ่นก็เลยส่งบัตรประชาชนอย่างมา
แม่น
ในนามของอ่าสาธุเนาะ อันวัดว่าอารามวัดนี้วัดบุรพาเป็นวัดใหญ่ของอำเภอวังสามหมอนะ
ครับ
ครับเป็นวันที่วัดที่คนศรัทธาเป็นวัดที่ใหญ่จัดงานแล้วคนเยอะมากวัดเนี่ยล้นวัดเอียดเอียดซาพอวีไปแต่ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นก็เก็บบัตรตลอดนั่นแหละของเพิ่นก็ได้เอาเงินเข้าวัด
ครับครับ
บัตรนี้เฮาจังได้เฮ็ดสัญญากับเพิ่นที่ประเทศนี้พี่ยิว
ครับก็เลยได้เฮ็ดสัญญาฉบับใหม่เนาะพี่น้อง
เออ นะเอาคือว่ากลับไปกลับมาบางคนจะบ่เข้าใจก็เลยได้ออกมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้ยินให้พี่น้องได้ไปซอยทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นว่างานนี้ยิบเก้ามื้ออื่นนี่มีอีหลีมีแท้แน่นอนแล้วก็ประกาศไปนั่นก็คือเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่ง
ฉบับใหม่ แม่นครับเป็นสัญเอ่อบอกง่ายๆว่ายกเลิกสัญญาเล่มเดิม
เออ
ยกเลิกสัญสัญญาฉบับฉบับแรกที่ที่ที่เป็นผู้จัดงานเป็นคนจ้าง
แม่น
ครับบัดนี้ผู้อ่าเจ้าของงานเองคือหมู่บ้าน
เออ
กรรมการหมู่บ้านไวยาวัจกรวัดครับกรรมการวัดอันนี้กรรมการวัดเป็นคนจ้างเองบัดนี้
เออ เออ
ครับคือคือเป็นอย่างนั้นค่อยได้ประกาศว่ายกเลิกไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานเอามื้อนี้คือเว้ากลับเว้าเว้ากลับไปเว้ากลับ
ก็คือกลับไปกลับมา
แม่นครับ
ศิลปินบุไทยพี่น้องบางท่านอาจจะเขาสับสนมองนี่
ครับครับผม
ครับโดยที่เขาต้องออกมาชี้แจงว่าพี่น้องก็ต้องสับสนมันคือว่าเอิ้นว่าเป็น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 อ่าอ่าหมักม่วงคนละหน่วยแต่ว่าอะไรเออแม่นบ่
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
เออเขาคนละคำ
แม่นเขาคนละคำ
ประมาณนี้เพราะวิเปรียบบางทีเด้เปรียบง่ายๆบอกอธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจว่าบอกแบบบ้านๆครับก็เลยเปลี่ยนเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่แบบว่าที่เฮาบ่ได้ไปกรุงเทพกรุงไทยเนาะเฮา
แม่นก็ก็ย้อนย้อนย้อนแบบนี้ครับ
กะย้อนแบบนี้ก็เมื่อยกล้าอีด นะครับอีดกับเรื่องจังซี่ ก็เลยบอกว่าถ้าใครจะจ้างไปกรุงเทพจังซี่เฮาเคยประกาศไปเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ต้องจ่ายผมหมดนะก่อนที่ผมผมจะออกเดินทาง
ครับ
อ่า
ก็สิประมาณนี้
กะสี่คืนเนาะ
แม่นครับสี่คืน
ขันไปกรุงเทพสี่คืนหรือว่าสามคืนแล้วถ้าตกลงตกก็ต้องจ่ายเบิด เขาจึงขับเคลื่อนออกไปมันลำบากครับพี่น้องผู้ผู้เป็นหัวหน้าลูกน้องเพิ่นบ่รับรู้ดอกลำบากกับผมที่เป็นคนจ่ายจ่ายค่าแรงของของทีมงานมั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 นถ้ามันขาดมาแล้วเขาต้องได้ไปหาจุดอื่นมาใส่ทั้งทั้งที่เอา เป็นนั่นคือเดี๋ยวเงินจุดอื่นมาอุดจุดนี้
ครับ
คนจุดนั้นคนจะอยู่แบบนั้นคือเก่าคือเดิมเห็นว่าพี่ว่าบอเพราะฉะนั้นคำพี่น้องมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำมืออื่น
พ้อกันแน่นอน
อยู่ในวัดบุรพา
ครับผม
อำเภอวังสามหมอ นะครับสัญญาเป็นที่เรียบร้อย นะครับนี่ขอปิดนะครับ ค่าจ้าง ไว้นะตรงนี้ นะครับ ให้พี่น้องได้เห็นนี่นี่สัญญา ทางวัด เจ้าอาวาส อ่าแม่กำนัน นะครับคืออ่าแม่ผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารหมู่บ้านต่างๆผู้หลักผู้ใหญ่คณะกรรมการลงมติกันว่าให้ผู้ไทยไปเล่นนะครับโดยที่ทางวัด ทางหมู่บ้าน อ่าในสามหมอจัดจ้างเองนะครับให้พวกเขาไปแสดงในมืออื่นนะครับพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำถ้าหากเขามาเบิ่งอีพอวีเลยไล่สดตอนนี้แล้วขอความกรุณาแชร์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 ให้พี่น้องทั้งประเทศทั้งโลกนี้ได้เห็นว่าเราไปทำการแสดงพรุ่งนี้จริงนะครับที่วัดบุรพาอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรใกล้ๆบ้านศิลปินผู้ไทยเพิ่นว่าคนงองบักหลายไทยขมวงก็เสียมาบักหลายทั่วอยู่ในเพจวังสามหมอเยอะมาก อ่าตามตามนี้เด้อพี่น้องเด้อบอกกันต่อๆไปนํขอความกรุณาว่าพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำที่เบิ่งพระวิไลสดอยู่ตอนนี้แชร์ให้ด้วยนะครับงานพรุ่งนี้นะครับงานพรุ่งนี้ที่วัดบุรพาวัดบุรพาในตู่ใจเมืองสามหมอเลยนะครับกว้างขวางพี่น้องหูจักดีครับพี่น้องเคยไปเที่ยวไปอนันต์ทำบุญอยู่แล้วในวัดนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะวีรพงษ์จึงได้ออกมาไล่สดให้พี่น้องได้ฟังนะครับยืนยันนะครับทั้งเจ้าอาวาสว่าไล่ให้คอยในเด้อพ่อวีเด้อพ่อให้คอยในเด้อ บุญคอยนะบุญใหญ่บุญปราสาทเข่าครับปราสาทเด้เพิ่นเฮ็ดปราสาท
แม่นปราสาท
บักย่างงามเลยพี่น้องผู้ใดพระท่านไปเอาบุญไปเอาบุญโคราชน้ำกันเด้ออยู่สามหมอนะครับเป็นปราสาทเข่าบักใหญ่ เล่าว่าครับเจ้าอาวาสวางสั่นตามนี้นะครับไปไปไปว่าสั่นว่า เออสุแม่ติ๋มว่ายังแจ้งแม่ติ๋มนะแม่ติ๋มเขาเสียใจเนาะแม่ติ๋มเสียใจแต่แต่ละว่ายกเลิกหมู่บ้านนี่นะครับเข้าใจตามนี้ครับพี่น้องนะครับวีรพงษ์ได้ชี้แจงนะครับได้มาว่าสู่พี่น้องฟังว่ามืออื่นอยู่ที่อำเภอวังสามหมอออกจากหันบัดเนี่ยออกจากหันจากวังสามหมอดิ่งขึ้นไปหาบ้านลูกสาว ไปหาบ้านลูกเขย